สบายดีป่าลุง บรรยากาศยามแลงๆ ป่าลุงเอ้ย โอ้ย อากาศ คนงานถอนกล้าทางนั้นป่าลุงเอ้ย ได้ผู้ละ 100 200 มัดหนึ่ง 3 บาท แม่น้องเดือนจ้างป่าลุงเอ้ย 100 มัดก็ 300 เนาะ 1,000 มัดก็ 3,000 ป๊าดโธ่ 2,000 มัดก็ 6,000 บาท จนได้แต่จ้างคนหลกป่าลุงเอ้ย บ่มีเงินสิจ้างคนดำ เพราะว่าอีกอย่างก็เฮาดำเองก็ได้ป่าลุงเอ้ย เฮาก็หลายหน้านาอยู่ สี่ห้าคนพู้น เด็กๆ น้องแววก็สู้ตายทางนั้นป่าลุงเอ้ย ลงดำนำพี่นางแต่เช้าๆ ขึ้นก็ขึ้นพร้อมพี่นาง จ้างน้องจัน น้าสาวสร้าง น้าสาวสร้างนะเมือแต่เพลป่าลุงเอ้ย น้องแคนดี้บ่สบาย เป็นกระเพาะขึ้นบ่หรือจั่งใด กินน้ำอัดลม เพิ่นกินน้ำอัดลมตั้งแต่หลายๆ มื้อเลยป่าลุงเอ้ย เพิ่นไปดำนารับจ้างทุ่งใกล้ๆ นะ ว่าน้องแคนกินน้ำอัดลมเบิดสามขวดว่าซั่น ป๊าด แล้วเจ็บมาเลย แล้วมื้อนี้เจ็บแฮง เพิ่นก็เลยพาลูกไปหาหมอ แต่น้องเดือนน้องด้าน่ะบ่ค่อยให้กินหลายดอกป่าลุงเอ้ย ให้กินแต่เทื่อละเคิ่งจอก บ่ให้กินหลาย มีแต่ให้คนงานกินเลยก็เอาลงมาปะไว้ไฮ่นาป่าลุงเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ต้มเป็ดให้คนงานกิน โหน หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน นี่แหละป่าลุงเอ้ย คำว่าหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน หน้าแหล่หน้ากำหน้าดำหน้าเขียว ดำนา พู้น สังเกตแห้งตั้งต้นบ่มีฮอดน้ำ ดำได้เคิ่งไฮ่ป่าลุงเอ้ย ไฮ่นี่กะ มื้ออื่นก็สิดูดน้ำดำไฮ่เทิง อันนี้นะดูดน้ำมาใส่ป่าลุงเอ้ย เตรียมสิดูดขึ้นไฮ่เทิง พู้น มื้อก่อนเฮาดำทางนาได้สามไฮ่สี่ไฮ่ป่าลุงเอ้ย มื้อนี้เฮาก็ได้นาสองไฮ่ ไฮ่ที่สาม กล้ากะดำเปลืองเปลือง
สบายดีพี่น้อง โคตรเปลืองเลย
เฮ้ย ไฮ่นี้มันบ่ตกอยู่ 300 มัดบ่
300 ก็ 200 พู้นแหละ
300 ก็ 900 บาท ป๊าด ส่ำจ้างคนดำ บ่ไหวแล้วป่าลุงเอ้ย เขาก็เฮ็ดมัดใหญ่อยู่ป่าลุงเอ้ยนะ สังเกตมัดกล้า <coughs> แต่ว่ามันกะกีบปะลุงเอ้ย มันดำเปลืองเนาะ ใส่ 2 กีบ 3 กีบปะลุงเอ้ยฮะ กะนะงามงาม เอิ้นกีบใหญ่ก็ใส่อันหนึง โอ้ น้องจันก็สู้ตาย ยังคือบ่พากันใส่หมวกเด็กๆ
สบายดีป่าลุง
หนาว สู้ตายบ่
สู้พี่น้อง
บ่เมื่อยบ่
เมื่อย อดทนเอา เดี๋ยวไปหาพ่อ
เอา นางคิดฮอดพ่อแฮงปะลุงเอ้ย พ่อนะพี่นางก็ฝันเห็นพ่อว่าซั่น เพิ่นโฮมเงินว่าซั่น <laughs> ได้จักแสนแหละ
แม่น
แสน แสนสาหัส
เอาให้อ้ายเมื่อคืนนี้ 21,000
<laughs> อ้ายยืม <laughs> ไหล
สิเอาดอกเบี้ยนำเพิ่น 4,000
เป็น 25,000
แม่น
ไอ้เพลงยืมเมื่อคืนแม่น้องเดือนบ่มีเงินหน่อยปะลุงเอ้ย ยังติดหนี้เพิ่นอยู่ ดำนากะมื้อเพิ่นสิกลับพุ้นแหล้วจั่งสิให้เพิ่นเทื่อเดียวปะลุงเอ้ย เพราะว่าบางเทื่อกะเฮาก็สิเก็บไว้ให้เพิ่น เมือกะให้เพิ่นเทื่อละน้อย ถือเบิด เดี๋ยวก็ไปเฮ็ดเหี่ยอีก นางโฮมเงิน โฮมเฮ็ดหยัง
โฮมเพื่ออยากไปหาพ่อ ค่ารถเท่าไหร่
หน่อย ค่ารถไปไทยนะ 5,000 พุ้นเลยนะเพ่ง หาบ่เฮ้ย
แล้วแต่เด็กน้อยแบบ
เด็กน้อยเพิ่นว่า 5,000 ถ้าผู้ใหญ่น่ะ 7,500 ก็คือ ไปแบบบ่มีบัตรหั้นแหละปะลุงเอ้ย นางฝันเห็นพ่อ นางคิดฮอดพ่อ อยากลงไปหาพ่อ ดำนาโฮมเงินว่าซั่น อยากลงไปหาพ่อ เมื่อยก็อดเอา <laughs> ลงแต่เช้าๆ ยันค่ำ สู้ปะลุงเอ้ย โคตรสู้เลย เอา อันนั้นก็อายกล้องจนว่าบ่อยากมาเอาก้า โพดเลยได้นี่ โอ้ ดำนากะไวได้ปะลุงเอ้ย เอ้า หน้าหน้านางงาม มา มา แทะกันไผสิไว เอา เอา แข่งกัน น้องจันนี่หนักต้นเอาปะลุงเอ้ย <laughs> เมื่อวานนี่ปักเจ็ดต้น สุดสามต้น <laughs> ฝนน้องแววละจุบจุบ นางไวแล้วปะลุงเอ้ย ฝนไวกว่าฮอดผู้ใหญ่ ไวกว่าฮอดพ่อน้องเดือน ตอนแรกนั้นเฮ็ดนั่นได้คือดำนาเป็นแววดำนามือแรก
ดำนาแต่จักปี
ดำนาจักปีบ่ฮู้
ตอนทำอีทนะก่อนสิดำนาเป็นนะ
ตอนที่ดำนาเป็นกะแม่สอนเอาพึกให้เป็น
อ้าว
ให้แข่งขันกับเอื้อย บัดแข่งขันกับเอื้อยแล้วก็เริ่มเป็นแล้วก็ดำซอยแม่ ตะกี้ก็ดำน่ะพ่อแม่ยังบ่ทันได้ขึ้นกินข้าวเพลน่ะขึ้นแล้วได้ปลาลุงเอ้ย แต่เดี๋ยวนี้นะอย่าขึ้นพร้อมกันก็ได้อย่าขึ้นเดี๋ยวนี้ก็ได้
อ้าว <laughs> แม่นความนาง อย่าพาเอาขึ้นเด้อจ้ะ
ปลาลุงเอ้ย
ก็คือนางสูกันแดดแห้งๆให้นางขึ้นปะลุงเลย ก็ตามอารมณ์ของนางอะเมื่อได้นางเมื่อยแห้งก็เอื้อยให้ขึ้นเด้อเพิ่นว่า ก็ให้ขึ้น แต่ว่านางก็บ่ค่อยอันนั้นดอกปะลุงเอ้ย สู้ ส่วนนั้น เอื้อยเพิ่นนั้น ยังสาบสูญอยู่ปะลุงเอ้ยได้ข่าวมิดแมวมาแมวเดือนเสร็จไปหาหมู่เพิ่นว่ามันมาแล้วว่าซั่น จักมาไสยามอยู่ปักซองบ่จักหรือจังใด ไปนำหาก็บ่เห็น
บ่กล้ามาพี่
เพิ่นบ่กล้ามา มีความผิดเด้บ่กล้ามา สำหรับดราม่าปะลุงเอ้ย แม่น้องเดือนก็สิว่าเอาซะดอกที่จริงแม่น้องเดือนก็เห็นคอมเมนต์แล้วแม่น้องเดือนก็ลบออกปะลุงเอ้ย บล็อกไว้เรียบร้อย มี FC คอมเมนต์มาว่าให้แม่น้องเดือนพิจารณาตัวเอง ถ้าแม่น้องเดือนดีพอนะเด็กคือสิบ่หนีออกจากอันแม่น้องเดือน เอาเขามาอยู่แล้วแล้วเขาหนี ถ้าดีพอเขาคือสิบ่หนีดอกว่าซั่น แม่น้องเดือนก็บ่อยากเว้าหลายปะลุงเอ้ย แต่สิอธิบายให้ฟัง แม่น้องเดือนก็จักดีบ่ดีก็ซ้ำแม่น้องเดือนนี่แหละปะลุงเอ้ย ถ้าเฮ็ดผิดก็เว้าแน่ ถ้าเฮ็ดถูกก็บ่เว้าบ่ว่า คือนางแววมาอยู่เอ้ยเคยหายอยู่
บ่
นั่น เห็นน้องแววเคยเห็นเอ้ยหายนางวานอยู่
บ่ได้ปะลุง
คำตอบปะลุงเอ้ย แม่น้องเดือนบ่ได้หายบ่ได้ว่าบ่ได้เว้าหยังจักอย่างเลย มื้อนางนี้แม่น้องเดือนก็บ่ฮู้ไปนอนอยู่โรงพยาบาลปะลุงเอ้ยไปนอน2 คืน คือยามมื้อเช้าถ้าแม่โทรไปบอกว่านางบ่อยู่ว่าซั่น เฮาก็มาเลยกับพ่อน้องเดือน ก็คือนางไปเอง แม่น้องเดือนบ่ได้เว้าบ่ได้ว่าหยังเนาะ บางคนก็คิดว่าแม่น้องเดือนน่ะฮ้ายจนเด็กอันหนีออกจากบ้านประมาณนี้ บ่แม่นป้าลุงเอ้ย ให้เข้าใจนำกันเนาะ สำหรับผู้คอมเมนต์นะ แม่น้องเดือนก็ลบออกเรียบร้อย บล็อกไว้เลยป้าลุงเอ้ย บ่แม่น FC ดอก ว่าขอโทษขออภัยนำป้าลุงเอ้ย เอฟที่มาสร้างความเดือดร้อนนั่นแหละ มาคอมเมนต์แบบบ่แหกหูแหกตาเบิ่ง โพดโพ ดำนาเมื่อยๆ เจอกับคอมเมนต์บ่เข้าหู ก็ถามว่าซีเรียสบ่ ก็ซีเรียสแน่ป้าลุงเอ้ย บางคนก็สิเข้าใจผิดหั้นเนาะ ว่าเฮาเว้าเก่งด่าเก่ง เฮาเว้าเก่งด่าเก่ง แต่ว่าถ้าถืกเฮาก็บ่ได้เว้าบ่ได้ว่า ถ้าผิดเฮาก็จั่งฮ้ายหั้นนะป้าลุงเอ้ย ก็คือน้องผัวคือกันกับน้องเฮา ขนาดน้องเฮาแท้ๆ เฮาก็ยังฮ้าย อย่าว่าแต่น้องเถาะ ขนาดลูกเฮา เฮาฮักเฮาแพงส่ำใดป้าลุงเอ้ย ถ้าผิดเฮาก็ยังตีเนาะ แม่น้องเดือนก็ปรับได้ส่ำนี้ล่ะป้าลุงเอ้ย ขนาดผัวอยู่นำกัน นอนหมอนหน่วยเดียวกันก็ยังมีปากมีเสียงกัน แต่ก็น้อยป้าลุงเอ้ย สำหรับ FC ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่น้องเดือนที่คอมเมนต์มากะ ขอบมุกขอบใจเบิดสุขุสุคนเด้อ ที่เข้าใจแม่น้องเดือน แม่น้องเดือนกะขอโทษขออภัยหลายๆ ถ้าเว้าไปกะผิดหูกะขอโทษขออภัยเนาะ ก็คือแม่น้องเดือนกะเดือด เดือดพอสมควรป้าลุงเอ้ย แต่กะพยายามควบคุมสติอารมณ์ จึงได้ออกมาเว้า ตอนอ่านแม่น้องเดือนก็คิดอยากฮ้ายอยู่ป้าลุงเอ้ย แต่กะตอนนี้ก็เริ่มใจดีแหละ แต่ก็มาเว้าให้ฟังเนาะ คอมเมนต์แบบบ่เบิ่งบ่แหกตาเบิ่งหั้นนะป้าลุงเอ้ย คือสิคิดว่าแม่น้องเดือนนี่ฮ้ายด่าหั้นนะ จั่งว่าเฮ็ดให้เด็กหนีออกจากบ้าน บ่แม่นป้าลุงเอ้ย พ่อน้องเดือนก็บ่ทันเว้าบ่ทันว่าหยัง แต่ถ้าเห็นป้าลุงเอ้ย ถ้าเห็นโต แม่น้องเดือนบ่ฮับประกันป้าลุงเอ้ย ว่าสิฮ้ายหรือบ่ฮ้ายนะ บ่เว้าแต่ฮ้าย พ่อน้องเดือนยังจัดการขั้นเด็ดขาดอยู่ป้าลุงเอ้ย น้องจนบ่กล้ามา มีความผิด ก็สิบ่เว้าหลายเนาะป้าลุง เว้าส่ำนี้ป้าลุงเอ้ย ก็ขอให้เข้าใจกันเนาะ คลิปนี้ก็ลาแล้วป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเดือนป้าลุงเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้า กราบสบายดี
สบายดี